บสได้แสดงธรรมแก่บริษัทที่มาใหม่ทั้งหมด และด้วยความยิ่งใหญ่นี้เอง ท้าวสักกะเทวราชจึงทรงบัญชาให้สร้างอาสมขนาดใหญ่เพื่อรองรับผู้บวชทั้งหลาย สุดท้ายแล้ว แม้แต่พระราชาองค์ใหม่ที่ได้รับมอบราชสมบัติ เมื่อเห็นความยิ่งใหญ่ของการสละโลกออกบวชนี้ ก็เกิดความเบื่อหน่ายในราชสมบัติที่ต้องรับมาใหม่นั้นด้วย จึงตัดสินใจเข้าร่วมกับหัตถิปาลดาบส และทุกคนต้องมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าหิมพานต์เพื่อบำเพ็ญเพียรและเจริญสมาธิภาวนาต่อไป การประชุมชาดก สรุปสาระสำคัญ พระบรมศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนาเรื่องนี้มาแสดงแล้ว ทรงตรัสสรุปในที่สุดว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ในปางก่อน ตถาคตก็ออกสู่มหาภิเนขรมเช่นนี้เหมือนกัน ฉะนั้นแล้ว เธอทั้งหลายจงอย่าประมาทในวัยและเวลา จงเร่งทำความเพียรเพื่อความหลุดพ้นเถิด เพราะกาลเวลาไม่คอยใครโดยแท้ และนี่คือการประชุมชาดกที่น่าอัศจรรย์ค่ะ หัตถิปาลกุมาร ผู้เป็นผู้นำแห่งการบวชอันยิ่งใหญ่ ได้แก่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราในบัดนี้นั่นเอง ส่วนน้องชายทั้งสามก็คือพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ และพระอนุรุทธะ บิดามารดาก็คือพระพุทธบิดาและพระพุทธมารดา นี่แสดงให้เห็นว่าการสั่งสมบารมีและความแน่วแน่ในการสละโลก เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงทำมาแล้วอย่างยาวนาน หัตถิปาลชาดกนี้จึงเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่ตอกย้ำถึงสัจธรรมชีวิตในเรื่องความไม่ประมาท เพราะกาลเวลาไม่คอยใคร ความชราและมรณะคือภัยที่ตามติดชีวิตอยู่ทุกขณะจิต ทรัพย์สมบัติและอำนาจในโลกนี้เป็นเพียงก้อนน้ำลายที่ถูกถมทิ้งโดยผู้มีปัญญาเห็นโทษแล้ว การใช้เวลาในวัยที่เรายังมีพละกำลังและสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ เพื่อแสวงหาหนทางแห่งการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร จึงเป็นหนทางที่ประเสริฐที่สุดที่นำไปสู่ความสงบเย็นและอมตะธรรมคือพระนิพพานค่ะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของหัตถิปาลชาดกค่ะ หวังว่าการเดินทางตามรอยอดีตครั้งนี้ จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณเห็นคุณค่าของการทำความดีในทุกขณะจิตนะคะ